นักรบ 300 ฉบับอยุธยาเมื่อกลุ่มทหารจากปัตตานีพยายามยึดอำนาจกรุงศรี ภาพ ซ้าย เหล่าบริวารแต่งกายอย่างมุสลิมที่ตามมโหสถบัณฑิตออกมาป้องกันเมืองมโหสถ ขวา แม่ทัพชาวเปอร์เซียจิตรกรรมฝาผนังเรื่องมโหสถพระอุโบสถวัดสุวรรณารามกรุงเทพมหานคร สำรวจบันทึกเรื่องนักรบ 300 ฉบับอยุธยาเมื่อกลุ่มทหารจากปัตตานีพยายามยึดอำนาจในเมืองหลวงช่วงบ้านเมืองกำลังวุ่นวาย ในแผ่นดินของพระเทียนราชาพระองค์ต้องทำศึกกับทางหงสาวดีอยู่หลายครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือสงครามช้างเผือกเมื่อพระองค์ได้ครอบครองช้างเผือกถึงเจ็ดเชือกซึ่งพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวันวลิตได้เล่าเอาไว้ว่าออกญาพิษณุโลกหรือพระมหาธรรมราชาเป็นคนนำความนี้ไปบอกกับพระเจ้าแผ่นดินแห่งพะโคหรือหงสาวดี โดยอ้างว่าช้างบางเชือกจับได้ที่ชายแดนเมืองพะโค พระเจ้าแผ่นดินแห่งพะโคจึงทรงสิทธิ์ที่จะเรียกช้างเผือกคืน หากพระเทียนราชาแห่งกรุงศรีอยุธยาปฏิเสธ ก็ย่อมเป็นเหตุในการประกาศสงคราม พระเทียนราชาทรงปฏิเสธที่จะทำตามคำเรียกร้องของพระเจ้าแผ่นดินแห่งพะโคตามคาด พระเจ้าแผ่นดินแห่งพะโคจึงตัดสินใจทำสงครามกับอยุธยา ตามความปรารถนาของพระมหาธรรมราชา พงศาวดารฉบับนี้อ้างว่าพระองค์มีความขัดแย้งกับพระเทียนราชา เมื่อพระองค์ทำร้ายพระมเหสีของพระองค์เอง ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเทียนราชาด้วย ฝ่ายพระเทียนราชาเมื่อทรงทราบข่าวก็ทรงตกพระทัยถึงขั้นจะสละราชสมบัติเพื่อออกบวช แต่ถูกฝ่ายขุนนางทัดทานเอาไว้ด้วยเกรงว่าพระราชโอรสที่จะสืบทอดอำนาจต่อจากพระองค์จะไม่เข้มแข็งพอรับมือกับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของบ้านเมือง และแนะนำให้รวบรวมกำลังจากหัวเมืองต่างๆ เข้ามาป้องกันการรุกรานของหงสาวดี โดยหนึ่งในกองกำลังที่เข้าช่วยสนับสนุนกรุงศรีอยุธยาในคราวนี้ก็คือกองทัพจากปัตตานี ซึ่งวันวลิตได้เล่าเหตุการณ์ในช่วงนี้เอาไว้ว่า เมื่อทรงตระหนักว่าจะต้องทำสงครามแน่แล้ว พระองค์ทรงคร่ำครวญด้วยความขมขื่นถึงโชคร้ายของพระองค์ โดยเฉพาะในเมื่อพระองค์ทรงพระประสงค์จะสละราชสมบัติออกผนวช และปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนามาหลายปีแล้ว และเมื่อพระองค์ทรงเห็นว่าไม่สามารถจะออกผนวชได้ก็ทรงเตรียมการรบ ทรงมีกระแสรับสั่งให้ปัตตานีส่งกองทัพใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเกณฑ์ได้มาช่วย ชั่วเวลาไม่นานนักพระเจ้าแผ่นดินแห่งปัตตานีก็ปรากฏพระองค์ในกรุงศรีอยุธยา พร้อมทั้งกองทัพที่มีทหารอยู่ในวัยหนุ่มแน่น ภาพ ขุนนางแขกอยู่ในขบวนพยุหยาตราพระกฐินบกครั้งกรุงศรีอยุธยา แต่การกลับไม่เป็นไปดังหวังเมื่อกลุ่มทหารจากปัตตานีเห็นโอกาสที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวาย จึงหวังใช้กำลังเข้ายึดอำนาจ ในเวลานั้นเองพระเจ้าแผ่นดินสยามก็ประชวรกระเสาะกระแสะ และไม่มีความหวังเลยว่าพระองค์จะทรงหายเป็นปกติ ข่าวลือก็ระบาดไปทั่วว่าเมื่อพระเจ้าแผ่นดินสิ้นพระชนม์ลง พระราชโอรสที่ไม่สามารถก็จะขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแทน เมื่อเห็นสถานการณ์เหมาะเช่นนี้ทหารปัตตานี 300 คนจึงฉวยโอกาส มีพระเจ้าแผ่นดินรวมอยู่ด้วย เข้าไปที่พระราชวังตั้งใจจะบุกเข้าไปและฆ่าพระเจ้าแผ่นดินและพระราชโอรสเสีย เพื่อจะช่วยให้ชาวปัตตานีได้ครองตำแหน่งสูงสุดในแผ่นดินสยาม อย่างไรก็ดีความพยายามของกลุ่มอำนาจจากปัตตานีต้องประสบความล้มเหลว และถูกฆ่าทิ้งทั้งหมดทั้งนี้จากการกล่าวอ้างของวันวลิตความว่า คณะขุนนางเห็นพวกปัตตานีที่โหดร้ายใกล้เข้ามาจึงปิดประตูวัง และยืนหยัดสู้ด้วยตนเองพร้อมทั้งส่งพวกแขนลาย แบรสปินเทโดส ทาสของพระเจ้าแผ่นดิน ออกไปทางหลังวังและฆ่าพวกปัตตานีในกรุงศรีอยุธยาไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ภาพวาดกรุงศรีอยุธยาวาดโดยสตรุยยานยันซูน ค.ศ. 1681